สวัสดีจ้า
อยากออกทางไหนอ่ะ
กินเลย กินแล้วก็กินไปพ่อแล้ว มาพี่น้องมา
มาเด้อ
แต่แนว แซ่บ
เจ้าเด้อทุกคน
ถาพระถาเณรบ่
เราจะกินขนมจีน
หัวปลาทูกับมีพี่น้อง
ในน้ำ
แนวข่อยมักลงหัวปลาทูเนาะ
บังไหม ตัวจะบังออกมา
ทอดกรอบ
ห่วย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 
ๆกรอบ ขอถ้วยอีกใบมาใส่เศษอาหาร พี่น้อง มาเด้อ ตำบักหุ่งเด้อ
ตำบักหุ่งขนมจีน
ได้ปะ
อืม
ได้ปะ
อืม
แซ่บแซ่บ มาก่อนกินก่อน <coughs> เพื่อนมาทีหลังกินทีหลัง ว่าไป
เขาจะมาไหม
มา
อืม
ยอดผงชูรสพี่น้อง หวาน ปลานิล ปลานิลใบ
อืม ส้มตำ จิ๊ดจัด
รสชาตินี่แหละ
อืม เยี่ยม
สองทัพพีไปเลย
อืม นัวนัว โอ้ย กลางวันคือบ่มีแบบนี้เนาะ มันจะนอนแล้วแม่ กลางวันมันไม่ได้กินใช่ไหม มันกินพ่อ
กระดาษเราไปไหน
นี่ไง เปิดยัง
ไปเอามา
ได้หรอ
อยู่ในห้อง เปิดไฟ
แม่เปิดห้องไว้ทำไม
ฮะ
ห้องเจ้าของ
เออ ก็ว่าสิไปกวาด ว่าสิไปกวาดเด้ ลืมข้าวกัน
ไหนกระดาษอยู่ไหน
อยู่ในห้อง ส่งใน ห้องเปลี่ยนส่งใน
ขึ้นไปตากผ้าขาวให้เพิ่นตัวก็เลยไปเห็น เอ้า แล้ว
หืม
ไปขึ้นไปตากผ้าขาว
หืม มันต้องมีกระดาษเวลาเรากิน
โอ้ยแซ่บไปหน่อย
หัวมันไม่กรอบทีหลังต้องทอดกรอบๆนะ มันนึ่งอร่อย แบบกรอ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 บ กินได้เลย หัวมัน
ทอดนี่ไง ทอดปนปลาก็เลยไม่อยากทอด ป่นแซ่บนะ โอ้คิดถึงผู้ใหญ่บ้านเนาะ ที่ ผมมักกัน อืม เนี่ยเลย อืมเข้ากันกับป่น อืม แซ่บโอ้ยเอาไว้กินพรุ่งนี้เช้า ป่นก็แซ่บตำตำก็อร่อย อืม มีแต่แนวอร่อยเลยบ้านนี้ มาค่ะทุกคน อร่อยมาก
ผักริมรั้ว
อืม โอ้ย ถูกใจหลาย
ตำบักหุ่งใส่บักแข้งพี่น้อง
อืม
หมู่เจ้าจื่อเอาเด้อแซ่บอีหลี มันสิออกหวานๆเด้อคันใส่บักแข้ง จะมีรสชาติกลมกล่อม
ขาดอีกอย่างหนึ่งปลาทอด
มันหลายแนว
อืม
พ่อใหญ่แหลมว่าอย่ากินหลายแนว
มันจะร่างดำ
มันสิบ่เลือกกินบ่รู้จักว่าอันใดแซ่บบ่แซ่บ หลายอย่าง
รอก่อน อืม ขอบอกว่าอร่อย เดี๋ยวรอเข้ามาก่อน อืม แซ่บ โอ้ เหลืออีก2 นาที
อันนี้ก็แซ่บ
โอ้ ยังไม่ได้ชิมเลย
ผัดพริกแกงใส่มะเขือก็แซ่บ อร่อย แต่ป่นเธอน่ะมันเผ็ดโพด
กินกับผักพอดี เผ็ดแม่กินไม่ได้ กินกับผักเนาะ
เขาแซ่บหลาย แซ่บแห้ง
โอ้ยทำไมกับข้าวมันกินแบบนี้มันก็อ้วนนั่นแล้วมันโมเมนต์ว่า
อืม
กินหลายดิบัดนี้ อืม
กินลวกผักเยอะๆจะได้ระบาย
อืม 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 เป็นแนวแซ่บๆอืม
แซ่บกว่าร้านอาหารอยู่
อืม โอ้ยมาเด้อใครไม่มาแปลว่าไม่ได้กิน
อร่อยมาก
อืม
ใครทำใครทำ แม้แต่ลวกผักก็ยังอร่อยเนี่ย
อืม
เห็นไหมเนี่ย
พ่อลูกใต้ได้อย่างเนาะ
อืม
เพิ่นลวกผักแซ่บเพิ่นน่ะ
อร่อยแซ่บอีหลี
อืม
ของพวกนี้มันบ่อ้วนดอกเพราะว่าเรากินหนึ่งผักสองตำบักหุ่ง มันจะกินแล้วมันจะระบายไง มันอ้วน เนี่ยพวกผักพวกเนี้ยมันจะระบาย กินชั่วมืองานพักเกษตรโกงมาทัก
อืม
สองมือสามมือเก็บเท่านึง
อืม ยิ่งถูกฝนยิ่ง
ถูกฝนใหญ่แห้งสองมือสามมือเก็บพอดี
อืม แม่ลาคลิป
พี่น้องคะ กินแซ่บแซ่บ คลิปนี้ไว้สักนี้ก็ คลิปหน้า จังเบิ่งกันใหม่เนาะทำแล้ว อาหารหลายอย่างมากินนำกันเด้อค่ะเด้อข้าวแลง ช่องครัวลำเพลินเบิ่งแล้วให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ใบมะกรูดด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะไปก่อนนะคะ คลิปหน้ารอดูกันใหม่ค่ะ